ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ประกาศโปรโมตตัวเองแอ๊วได้ แต่งดจีบเพราะไม่รีบมีแฟน ต้องบอกเลยว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน โดยเฉพาะช่วงนี้ที่เจ้าตัวมักจะมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆ สำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ และแม่ของลูกสาวน้องวีจิ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้น ได้ทุ่มเททำงานอย่างหนักเพื่อปลดหนี้ ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวก็ได้ทยอยใช้หนี้จนเกือบหมดสิ้น ล่าสุดทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์คลิปโชว์เต้น พร้อมขอพื้นที่โปรโมตตัวเอง โสดงดจีบพี่ไม่รีบมีแฟน แฮชแท็กสวยจบครบที่แจ่ม แฮชแท็กแอ๊วได้เพราะโสดโปรดเข้าใจตรงกัน